บันทึกภาพนะครับ ชาวเขาที่อยู่บนยอดเขาโบรโมภูเขาไฟแห่งนี้ เขานำกาแฟขนม น้ำเปล่ามาขาย นะตอนนี้ นักท่องเที่ยวเดินทางกลับกันแล้ว เขาปีนกลับขึ้นไปบนยอดเขา น่าหวาดเสียวอย่างมากเลยนะครับ แล้วปีนขึ้นไปเดินขึ้นไปอย่างเฉยเลย ทั้งหญิงทั้งชาย โอ้สุดยอดจริงๆน่ากลัวมาก นี่เขาเดิน ขึ้นไปกันได้ยังไงน่าหวาดเสียวจริงๆ โอ้ บันทึกภาพเอาไว้ให้ดูนะครับ เดินเรียบถึงยอด ก็คาดว่า เขาจะลงไป ยอดเขาอีกด้านหนึ่งที่มีบ้านของเขาอยู่บนยอดเขานี้นะยอดเขาโบรโม ยอดภูเขาไฟโบรโม อินโดนีเซีย เมือง โบรโบริงโก ขณะนี้เวลาประมาณ หกโมงเศษๆนะหกโมงเช้ากว่าๆเปรียบข้างล่างก็ ประมาณเจ็ดโมงครึ่งหรือแปดโมง แสงแดดจ้าเลย สวยงามมากๆเลยนะครับ พวกเราขึ้นมาตรงนี้คุ้มค่าอย่างมาก ผมบันทึกไว้ เพื่อพวกเราได้ชมกันนะครับ เป็นการบันทึกที่ไม่ละเอียดนัก และเป็นกล้องที่ บอกว่าเป็นกล้องปัญญาอ่อนแล้วกันนะครับ ครับผม เยี่ยม เยี่ยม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 